ส่วนนักรบสีน้ำเงินนะคะหรือว่าหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ได้เปิดเวทีประชาคมนะคะเพื่อรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ พันเอกณัฐพลวิเชียรวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งโดยบัญชาการฐานพัฒนาร่วมกับหน่วยงานส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่จัดเวทีประชาคมระดับตำบลที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาคมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเพื่อชี้แจงเรื่องของรายละเอียดโครงการพัฒนาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งครอบคลุมโครงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคเพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่โครงการขุดลอกแหล่งน้ำเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำรองรับการใช้เพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคโครงการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับประชาชนและงานชุดบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ สนับสนุนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนและวัดในพื้นที่ โดยเวทีประชาคมครั้งนี้นะคะก็คือเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมาร่วมแสดงความคิดเห็นซักถามข้อสงสัยและเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อให้การดำเนินโครงการสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ค่ะคณะทำงานยังได้ลงพื้นที่ไปสำรวจเส้นทางคมนาคมและแหล่งน้ำที่อยู่ในแผนพัฒนาเพื่อที่จะตรวจสอบความเหมาะสมป้องกันความซ้ำซ้อนกับโครงการของหน่วยงานอื่นๆและสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชนให้ดำเนินโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนและพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ